แต่งงานกับพ่อม่าย เมียเก่าเข้ามาวุ่นวาย ความเป็นส่วนตัวไม่เหลือเลย แก้วไปอ่านเจอนะคะของมาดามพุนชีนะคะ เธอโพสต์ไว้ว่าเมียเก่าผัวฝรั่งมีกุญแจเข้าออกบ้านได้ตลอดเวลาสาวไทยรู้สึกว่าเป็นส่วนเกินเหลือเกินนะคะ เธอบอกว่าเธอแต่งงานกับสามีชาวฝรั่งที่มีลูกติด 4 คนนะคะ แล้วก็ยังเล็กๆอยู่ หลังจากที่ทั้งสองคนหย่าร้างกันแล้วนะคะ เขาก็สลับการเลี้ยงดูลูกนะคะ ระหว่างฝรั่งกับเมียเก่า เมียเก่าจะมารับลูกไปที่บ้าน มาส่งลูกมาทำกับข้าวนู่นนี่นั่นนะคะ เข้าออกนอกในบ้านเป็นประจำประดุจเป็นบ้านของตัวเอง กุญแจบ้านเข้าได้ตลอดนะคะหลังจากที่เธอแต่งงานแล้วก็ย้ายไปอยู่ต่างประเทศกับสามีคนนี้นะคะเมียเก่าก็ยังคงเข้าออกบ้านเป็นเรื่องปกตินะคะ ซึ่ง เธอบอกว่าความเป็นส่วนตัวไม่มีเลยนะคะ แถมเวลาไปเที่ยวไหนเป็นครอบครัว เมียเก่าก็จะไปด้วยนะคะ เมียใหม่กลายเป็นพี่เลี้ยงเด็กไปซะงั้น เธอก็ได้แต่งงว่าเป็นส่วนเกินแล้วก็อึดอัด เธอก็โพสต์ไว้แค่นี้นะคะ ก็ไม่รู้ว่าเรื่องราวมันเป็นมายังไง หรือจบลงแบบไหน แต่จากเรื่องแบบนี้นะคะ คือเข้าใจแหละนะคะ ว่าเขาเป็นพ่อแม่ลูกกันนะคะ แต่ความเป็นผัวเมียเลิกลากันไปแล้ว แต่เราต้องคุยกับสามีว่าเอากุญแจบ้านคืนมา เพราะว่าความเป็นส่วนตัวเราไม่มี คือเราอยู่บ้านหลังเนี้ย เมียเก่าไม่จำเป็นที่จะต้องมาดูแลลูกทุกวันนะคะ เพราะว่าเธออยู่ที่นี่แล้ว เธอสามารถดูแลลูกเขาได้นะคะ แล้วก็ไอ้การที่จะเข้าออกบ้านแบบเนี้ย เวลาคุณไปทำงานเข้ามาบ้าน มันความเป็นส่วนตัวไม่มี หรือวันหยุดเราอยู่กันสองคน เขาก็เข้ามาบ้านแบบไม่บอกกล่าว คือกูจะมาตอนไหนก็ได้ประดุจเป็นบ้านของตัวเองแบบเนี้ยมันไม่ใช่ คือเราไม่ต้องไปพูดกับเมียเก่าเขานะคะ ให้สามีเป็นคนไปพูดเอง แต่เราต้องเคลียร์กับสามีตรงประเด็นนี้นะคะ ให้เข้าใจว่าฉันไม่ได้รู้สึกว่าฉันไปหึงหวงเมียเก่าคุณ หรือจะกีดกันเมียเก่าคุณกับลูกคุณ หรือฉันไม่เคยรังเกียจลูกคุณนะ แต่ฉันขอความเป็นส่วนตัวที่บ้านหลังนี้ได้ไหม โอเค ถ้าจะมารับลูกก็มาในวันที่มารับลูก แล้วก็รับลูกไป แต่ไม่ใช่เข้าออกบ้านเป็นปกติมาทำเป็นกิจวัตรประจำวัน หรือเข้าออกโดยไม่บอกกล่าวนะคะ การถือกุญแจ เอาจริงๆแล้วมันอยู่ที่ผัวเรานะคะ ว่าจะแบบไหนอย่างไร คือโอเค เมื่อก่อนเขาสามารถทำได้ เพราะเขาไม่มีใคร แต่ ณ ตอนเนี้ยเขาแต่งงานมีเมียแล้ว เพราะฉะนั้นเมียเก่าก็ถือว่าเป็นคนนอก ต้องให้เกียรติกับเมียใหม่ เราต้องคุยกัน คือถ้าตกลงอะไรกันไม่ได้ คุณอยู่ยากค่ะนะคะ คุณต้องยื่นคำขาดเลยว่าจะเอาแบบไหนอย่างไรนะคะ แล้วก็คือมันอยู่ยากอะ ถ้าเป็นอย่างเงี้ย ความอึดอัดความอะไรนะคะ ก็ป้าแก้วเห็นใจนะคะ เพราะป้าแก้วเคยผ่านจุดนี้มาแล้ว เมื่อก่อนนะคะ ตอนที่ป้าแก้วแต่งงานย้ายมาอยู่กับสามีป้าแก้วเนี่ยใหม่ๆ คือลูกเขาก็ยังเล็กๆอยู่นะคะ เด็กๆก็ยัง 10 กว่าขวบ 11 9 8 9 10 นะคะ ซึ่งเสาร์อาทิตย์เราก็ต้องไปรับเขานะคะ มาอยู่ที่นี่ ซึ่งบางครั้งเมียเก่าก็ติดสอยห้อยตามมา ซึ่งป้าแก้วรู้สึกว่าฉันอึดอัด บางทีออกไปกินข้าวข้างนอกด้วยกัน เมียเก่าก็จะถามว่าไปไหนมาไหน คือขอไปแจมด้วยทุกครั้งนะคะ ป้าแก้วเลยรู้สึกอึดอัด ก็เลยคุยกับสามี คือถ้าเป็นแบบเนี้ย ฉันไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมาแต่งงานกับคุณแล้วนะ คุณยังมีเมียเก่าที่จะมาดูแลคุณนะคะ ป้าแก้วบอกแบบนี้เลย เปิดใจคุยเลย คือฉันเหมือนเป็นอากาศธาตุ เวลาพวกคุณออกไปข้างนอกกัน เหมือนฉันเป็นพี่เลี้ยงต่างชาติที่มาเลี้ยงลูกให้ฝรั่ง แล้วเวลาคุณไปทำงาน ซึ่งมันไม่ใช่เวลาจันทร์ถึงศุกร์ มันไม่ใช่เวลาที่ลูกจะต้องมาที่บ้าน แต่เมียคุณก็สามารถเข้าออกบ้านนี้ได้สบาย เพราะฉะนั้น คุณต้องจัดการเรื่องนี้ คือตอนเนี้ย เมื่อก่อนฉันเป็นยังไง คุณเป็นยังไง ฉันไม่สนใจ แต่ ณ ตอนเนี้ย คุณต้องให้เกียรติฉันนะคะ หลังจากนั้นสามีป้าแก้วก็เลยไปคุยกับเมียเก่าแกนะคะ ว่าแบบนี้นะ คือแล้วก็เอากุญแจคืนมานะคะ คือความเป็นส่วนตัวก็ต้องเป็นความเป็นส่วนตัว เวลาวันที่เขามารับลูกหรือมาส่งลูก หรือเราไปรับลูกไปส่งลูก เราก็จะไม่เข้าไปวุ่นวายกับบ้านเขานะคะ ให้พ่อเขาเข้าไป แค่นั้นเองนะคะ หรือบางทีเราก็ไม่ไปวันที่ไปส่งเด็กหรือไปรับเด็กนะคะ เพราะว่าเขาอาจจะมีเรื่องส่วนตัวคุยกันก็ได้ แต่ตรงนี้เป็นพื้นที่ของเรา สเปซเรา มันต้องเป็นอะไรที่เป็นของเรานะคะ อย่าเข้ามาก้าวก่าย เราไม่ก้าวก่ายเขา เขาไม่ก้าวก่ายเรา ก็ตกลงกันได้ด้วยดีนะคะ สามีก็โอเคด้วย เขาบอกว่าเขาลืมคิดถึงจุดจุดนี้ไป คือมันเป็นความเคยชินตั้งแต่ก่อนที่เขาจะแต่งงานกับเราไงคะ ถามว่าสามีผิดไหม ก็ไม่ผิดนะคะ เมียเก่าเขาผิดไหม ก็ไม่ผิดนะคะ แต่มันต้องคุยกัน ตกลงกันนะคะ พบกันครึ่งทาง จะเอาแบบไหนแบบไหนอย่างไร ความเป็นส่วนตัวก็ต้องมีนะคะ คุณล่ะคะมีความคิดเห็นกับเรื่องนี้แบบไหนอย่างไร ว่าฝรั่งทำถูกไหม เมียเก่าทำถูกไหม หรือคนเป็นเมียใหม่นี่ทำถูกไหมนะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ